สวัสดีครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับมันสำปะหลังที่ปลูกในหน้าแล้งนะครับก็คือเดือน พฤศจิกายนก็เพิ่งวางระบบไปเมื่อไม่กี่วันนี้เองตอนแรกว่าจะไม่วางระบบแต่ดูสภาพอากาศแล้วมันแห้งแล้งเกินไปนะครับ แล้วก็ต้องการผลผลิตในระยะเวลาสั้นๆด้วยคลิปนี้จะมาพูดถึงข้อดีของการวางระบบน้ำหยด ในมันสำปะหลังครับ เพราะว่ามันสำปะหลังเนี่ยส่วนใหญ่ก็นิยม วางระบบน้ำแบบระบบน้ำหยดนะครับเหมือนแปลงที่เห็นอยู่นี้มีพื้นที่สักประมาณสามงานครับ ใช้เทปน้ำหยดหนึ่งม้วนเหลือด้วยนะครับเพราะว่า หนึ่งม้วนเนี่ยพันเมตรเป็นเทปน้ำหยดที่มีระยะหยดอยู่ที่สามสิบเซนหนึ่งรูนะครับมีความยืดหยุ่นสูงครับเทปน้ำหยดสมัยนี้เนี่ยราคาไม่แพงแล้วก็มีความยืดหยุ่นสูงนะครับ ซึ่ง มันก็แตกต่างกว่าเทปน้ำพุ่งอยู่นะก็คือเทปน้ำหยดเนี่ยน้ำจะค่อยๆหยดลงดินเพิ่มความชื้นในดินไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งถ้าเป็นดินร่วนปนทรายแบบนี้เนี่ยน้ำจะค่อยซึมลงไปไม่ไหลนะครับเพราะว่าปริมาณการหยดก็ขึ้นอยู่กับ ระยะของรูน้ำด้วยอันนี้เป็นแบบสามสิบเซนสองรูนะครับข้อดีของการวางน้ำหยดก็คือหนึ่งละช่วยรักษาความชื้นนะครับโดยเฉพาะในช่วงหน้าแล้งเนี่ยสำหรับคนที่ปลูกมันสำปะหลัง แม้กระทั่งหน้าฝนก็ตามครับ ถ้าเกิดการขาดช่วงฝนขาดช่วงในช่วงที่ มันสำปะหลังหรือพืชต่างๆกำลังเจริญเติบโตเนี่ยก็อาจจะทำให้ผลผลิตลดต่ำลงได้ ยิ่งเป็นช่วงหน้าแล้งแบบนี้ถ้าไม่วางระบบน้ำเนี่ย ก็ต้องเปลืองแรงเอาน้ำไปรดนะครับ ซึ่งระบบน้ำในสวนเนี่ยจะเป็น โซลาร์เซลล์นะครับผมเปลี่ยนเป็นโซลาร์เซลล์หมดแล้วใช้แผงหกร้อยวัตต์สองแผงครับแต่ที่เห็นเอาผ้าปิดไว้เนี่ยเพราะว่ามันแรงเกินไป เดี๋ยวท่อจะหลุดนะครับก็เลยบังแสงไว้แผงหนึ่งเดินท่อเป็นแนวราบไปจุดที่ปลูกมันสำปะหลังอันนี้วางน้ำหยดไปแล้วครึ่งซีกนะครับ ก็ประมาณสัก เจ็ดแปดร้อย จุดครับในการปลูกเนี่ยอันที่จริงเนี่ยเราต้องวางน้ำหยดก่อนนะครับถึงจะปลูก อันนี้บางส่วนเนี่ยผมปลูกไปก่อน มันก็เลยไม่ค่อยตรงเท่าไหร่แต่ระยะหยดสามสิบเซนเนี่ยก็คือมันโอเคอยู่แล้วแหละมันกระจายทั่วอยู่แล้วแหละ ก็คือในการปลูกเนี่ยจะเสียบข้างรูน้ำหยดเลยนะครับ แล้วก็ นับไปอีกเว้นไปสองจุด ที่น้ำหยดนะครับเว้นไปสองจุดน้ำหยดก็ได้ระยะประมาณเมตรกว่าครับเป็นระยะที่เหมาะสมเป็นระยะที่ใช้ประจำซึ่งการปลูกระยะห่างเนี่ย จะส่งผลดีก็คือทำให้แสงส่องผ่านถึงพื้นได้ มีการสังเคราะห์แสงที่ดีแล้วก็การลงหัวจะดีมากนะครับ ยิ่งมีการวางระบบน้ำเนี่ย เพื่อรักษาความชื้นในแต่ละระยะของการเจริญเติบโตเนี่ยโดยเฉพาะถ้าปลูกมันหน้าแล้งเนี่ยจะทำให้ได้ผลผลิตสูงซึ่งมันสำปะหลังแปลงนี้เนี่ยผมได้รวบรวม สี่ถึงห้า สายพันธุ์นะครับเพื่อมาวิเคราะห์มาทดสอบดูว่าสายพันธุ์ไหนมันจะให้ผลผลิตดีที่สุดในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ก็จะมีสายพันธุ์พวงเพชรแล้วก็สายพันธุ์แขกดำแล้วก็ซัดดำแล้วก็มี สายพันธุ์ ระยอง แปดเก้า นะครับ แล้วก็ ซี เอ็ม อาร์ แปดหนึ่ง หรือว่าระยอง เจ็ดสอง รวมอยู่ในแปลงนี้ทั้งหมดเลย แบ่งเป็นล็อกเป็นชุดนะครับ ทำเป็นจุดทดลองดูด้วยว่า มันที่เหมาะกับสภาพดินแบบนี้ ต้องการผลผลิตในระยะเวลาสั้นๆ เพราะว่าใช้เวลาประมาณ ห้า เดือนก็จะขุด มันสายพันธุ์ไหนจะทนต่อสภาพความแห้งแล้งได้ดีที่สุด และจะให้ผลผลิตดีที่สุด เดี๋ยวคงได้อัปเดตให้ชมเป็นระยะไป ถือว่านำมาแชร์นำมาเล่าสู่กันฟังอัปเดตให้ชมครับ กับมันสำปะหลังปลูกแบบน้ำหยดในช่วงหน้าแล้ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ สวัสดีครับผม